อุ้ยนัวจ้ะ
มันยิงกันเองกันเปล่าวะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหยิงจัดอะ
กำลังไปช่วยเพื่อนเอ็กเอ็กกำลังช่วย
มา
มาตีกูหน่อยดิเลขหนึ่งอะเพื่อน
ใจไว้ใจไว้ เอ็กเอ็กเป็นหัวตีอะ
มาตีหน่อย
แตก
มังกรคือเส้นอะไรวะ
แตก
เฮ้ยมัน
แตก
อะไรวะ
เชี่ยเอ้ยไก่มึงดูดไวจัด ดูดไวจัดเหรอ
เอ้ยมันเส้นอะไรอะทำไมกูยิงไม่เข้าวะ หรอมันคือเส้นอะไรอะทำไมกูยิงไม่เข้าอะ เลือดมันเต็มร้อยอะ งงว่ะ
ปั๊มยาไงน้องปั๊มยาไง
มันโกงเหรอวะ
แตก
ไม่ได้ยิงเพื่อนกูคนละเม็ดคนละเม็ดตายเลย
แตก <laughs> เฮ้ยพี่ฝากไปตูหน่อยดิเหนียว
ใช่เหรอวะเส้นอะไรวะ
เหนียว โอ๊ยเป็นฝากไปตูหน่อยดิ
ป่วยสู้ไม่ไหวเอาพันศพ
มึงจะยิงกูหาพ่อมึงเหรอมึงยิงพันสิ
พันเส้นอะไรวะ
อ๋อประเทศพันไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตก
กูไม่รู้มันเป็นอะไรมาดิ
มาดิ
มันมาแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้โหคุณแรง โอ้โหตัวสองเม็ดกดแตก โอ้โห
ไอ้พวกหน้าในโซนก็โง่นะพวกสมองติดลบไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงหน่อยเอ้ยช่วยหน่อยดิ กูโดนพันยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย โหลกูโดนพันยิงให้หน่อย
เชี่ยเอ้ย
เออมึงลุมพันดิมึงลุมพันดิอย่ายิงพวกเดียวกันดิ
เฮ้ยกูโดนพันอย่ายิงกันอย่ายิงกัน เอายิงกูหาพวกมึงเลย
เฮ้ยจะยิงกันทำไม ติดมือหนอไหมเอาพันเลย
เอาพันเอาพันเอาพันอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
อะไรจะยิงทำไม
เออ งงพวกแม่งว่ะ
มาแล้วสิ
อย่ายิงอย่ายิงพันเลยเก้าพันเลย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่แล้วแต่
โอ้ย
เจ็ดโอ้โหสี่โอ้โห
พันนะสัตว์พันนะพันนะอย่าเลยอย่าเปลี่ยนเป้าหมายนะพวกมึงอะ
โอ้มันแรงจังวะ
โอ้ย
หาที่เล่นเซตแจกครับ
ยิงมันตายเหรอ
ไปยิงโดนนะตาย
โหลที่หน่อยที่หน่อยหาที่เล่นลุมพัน
ขึ้นมาดีที่พัน
เลขอะไร
ที่มาเพื่อนเลขสาม
โอ้ยดันดันมึงบ้าไปดันพันเหรอ
บ้าจริงโอ้ยยิงไม่ตายเฮีย
กูลืมเปิดเสียงเพื่อนกูคิดว่ามึงขึงใส่กู แล้วพันแม่งยิงเม็ดเดียวตายเลยมันจะไหวไหมเนี่ย
กูรู้ไว้ว่าพวกมึงยิงโดนกันเองไอ้เหี้ย กูไม่เอาจัดกูโดนพันไม่เดือดเสีย ว่าทำเป็นโกงขนาดนั้นนะ
ไปไหน โอ้ย
ไอ้แบงค์ ยิงไหมเฮ้ย
ว่ากูหันได้1,000ไม่ลงมาไว้ที่หน้าไอ้เหี้ยหมาหัวเน่า
สองสอจอยครับ
โอ้ย
ที่หมาหัวเน่า
เฮ้ย
ไล่อาละวาด
ก็เพราะไม่มี
กูหลุดตีมาหน่อย
อาละวาด
คนเฝ้า
กูหลุดตีมาหน่อยโอ้เซิร์ฟหลุดบ่อยจังวะ
ไอ D A W D D D T ไปดิเพื่อน
ตีมาดิกูรับตีใครวะ
D D A D อ่ะ
รับตี รับตีใครไม่รู้วะ
มันไม่เป็นไร
โอ้โหพันเอาพวกมึงล่วงกันหมดแล้วเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้พันใครวะ2X เหรอวะ
พานใครวะเลน้องเล
ไม่รู้ว่าแต่ยามดึกทำไมมันตกกันเนี่ยงง
ยามดึกอะ
ตัวละครชอบตัวละครไหนดีสุดวะ
แล้วแต่คนเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย my friend my friend
มันตี้กับใครอ่ะ
my friend ช่วยหน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยดิ
ไม่ออกเตี้ยมันตีกันอะ
ยิงให้หน่อยดิ
เออก็ออกตีให้มันตีเลย วันนี้เที่ยวนายก็ตายละ
โอ้มันโหด
ไปไหนแล้ววะ
ไม่เอากล้าพันเราเอาพันมาเล่นได้ไงวะคนไม่เล่น
พันกับซาบอลไหนดีกว่ากันอะ
พันดิ
แอดมินจะรีตู้ตอนไหนเนี่ย
ที่เธอ
my friend ขึ้นมาหน่อย my friend อย่ายิงกันดิ
มีตู้ขายปะวะ
เอาพันก่อนเอาพันก่อน
อีพวกคนอื่นมันก็รับตี้ดิ
รับตีดิพวกออกมาตีกันไหมหมดดิ
กูตี้กันอยู่อะดิ
อย่ายิงกันอย่ายิงกัน
ตีมาดิตีมาดิใครที่
โอ้ยซื้อตู้ก่อนซื้อตู้ก่อน
A W A D อ่ะ
ไอ้252อ่ะ
252ตีมาเพื่อน
เฮ้ยอย่ายิงกันนะเว้ยต้องยิงพันนะเว้ย
เอาพันเอาพันเอาพัน
ไอตีนั่นไปด้วยตีนั่นไปด้วย A D A D อ่ะ
มา มาธานอสอะไรวะขึ้นอ่ะมาธานอสอะไรวะ
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
มาสนอหมัด8.6เองที่คา
ไม่รู้
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
บัตรขึ้นว่ะ
เอ้ยมาทเอาข้าบัตรก่อนข้าบัตรก่อนข้าบัตรท่าสองข้าบัตรท่าสอง
บอดปอดทำบอดปอดไม่ถึงไม่ถึง
เซ็ตอะไรวะ โอ้ เปาะจริงไหมวะเนี่ย
คุยเอ้ยไม่ตาย
ซาบอดเปาะซาบอดเปาะ
โหเดิมพันป่ะเดิมพันป่ะ
ไอ้เหี้ยพวกที่เล่นเสนียดจนๆก็โง่ไม่มีสมองกันไอ้เหี้ย
หาเดิมพันแนวนี้หาเดิมพันแนวนี้เซตที่พงศกรศิลปิน
ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูตบกัน
เพื่อนเราเออเฮียคนในเซิร์ฟเฮียเป็นเหลืองจนๆรู้สึกไม่มีสมองเลย
คุยคุยคุย
ไอ้เพื่อนมันจะรวบกันเพื่อนมันจะรวบกันมันจะรวบกัน
เราห้ามจะด่าเลยนะ เราห้ามจะด่าเลยนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
คุยไม่ตายไม่ตาย
มันมีตัวกูตายเพื่อนไงจะด่าเลย
ไอ้252ไม่252ไม่นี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 ่มานี่มานี่
ขอเออขอ
มาบอกกัน
ผมมีพันด้วยเฮียขยะ
โอ้โอ้
เข้าโซนเลยเพื่อนเข้าโซนเลยไม่ไหวหรอกเนี่ย มึงเอามายิงใครเนี่ยไอ้เฮีย
มันคนละพวกกับเอดีเหรอ
มึงลองตีเอดีไปดิมันจะเข้าไหมวะ เอดีอ่ะ
มันมาทำคลิปชัวร์เลยเนี่ย เอ้ยมีคนแจก
เฮ้ยกูจะ
รับเต้ดิรับเต้ดิเบอร์ศูนย์รับเต้ดิ
ของขึ้นหรอ เบอร์ศูนย์รับตี้เบอร์ศูนย์รับตี้
จะหมดพังอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออรับตี้เบอร์ศูนย์
ไอ้พวกมึงออกเต้ไปไหนพวกไก่อะ
เฮ้ยอย่ายิงกันเองดิโอ้มึงยิงอะไรนักหนาไอ้ขอบโซนอ่ะ
ไอ้พวกไก่มันงงแล้วเนี่ย
โอ้มันชอบยิงกันเองไง
กลับตีสิตีไปเลยเนี่ย
ไอ้มึงตีเลขสองมาตีเลขสองมาเพื่อน
ใช่ไหม
ไปยิงไปยิง
เอดีมันหายไปไหนวะ
เดี๋ยว
โอ้ยสาวบอลอยู่นี่
เฮ้ยแล้วมึงไม่ตีกูอ่ะเพื่อนมึงตีกูมาดิ
ผมพวกมึงสามตัวเลยเหรอ เพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน
เฮ้ยพันเพื่อนจะแตก
โอ้ย
เพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน
ท่าไหนท่าไหนวะ
เพื่อนรักกูโดนเพื่อนรักกูโดนเพื่อนรักกูดิ
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย
พันหมดกันแล้วพันแตกเอา
แตก
โอ้โห
เพื่อนกูขาอ่อนจัด
โดนหลังยิงอีก
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
คุยคุยคุย
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
โอ้พันเพื่อนกูแตกง่ายจัดเหมือน
เซ็งเลยแม่ง เป็นชื่อว่าเลพิษซัมเมอร์ละ เคยถูกมั้งไหมเนาะเนี่ย ไอเลนี่มัน ผิดตลอดแหละ โอ้โห โอ้โห
ลืมมึงสับบอกเลย ยังไงยังไง300พี่300 อุ้ยหนัวจ้ะ
มันยิงกันเองกันเปล่าวะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหอิ่มจัดอะ โอ้โหอิ่มจัดอะ
พี่นะไอเรื่องนะ เรื่องเก็บหมดแล้ว
ไปฮะ
ปืนพี่ปืนปืน
โอ้โหอิ่มจัดอะอิ่มจัดอะ
อิ่มจริงพี่
อิ่มจัดอะโอ้โหอิ่มจัดอะโอ้โหโอ้โหยัดตู้ไม่ได้
ผมพี่เก็บหัวไหม
30,000ด้วย
เข้าโซนไว้วันนี้ต้องเข้าโซน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อิ่มจัดอะอิ่มจัดอะโอ้โห
โคตรอิ่ม